สู้ๆครับ ผมทำได้แค่นี้จริง
ได้ครับ
โอเคโอเค ที่นั่งนั่งโซนหน้านี่คือ เตรียม random dance หรือเปล่า ไม่
อ้าวไม่
อะกราบกราบกราบ
ครับ <laughs> ไม่มีใครสนใจเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ น้องๆ น่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่า
ครับ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคไหมครับ
ต่อไปมาฝั่งสาวๆสาวตัวจิ๋วแต่แจ๋วอีกเออ
สาวตัวจิ๋วฮะ สุด
อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเด็กรุ่นนี้ เรียกว่าเริ่มฝึกฝนกันตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ
ๆครับ เก่ง ใช่ฮะ
อีกรอบขอเสียงปรบมือให้กับน้องจาก Two Min Dance Studio
Dance Studio ครับ
กลางเลย พร้อมและส่งสัญญาณนะ Let's go.
Scripts to on the six to J Lo to this headline. I stay grounded, and I'm strolling. I'm real life. That's just me. Nothing for me. Don't hate on me. Get it? See. I'm still, I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. I'm still, I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.
내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나. 내가 제일 잘 나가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 . 제일 잘 나가.
โอ้โห สุดยอด
เก่งมากๆครับ
เออโห feeling สีหน้าเต้นล็อกทักปักปักเลย
ทุกอย่างมีครบหมดเลยครับ
Baby Monster ของจริงอ่ะเหยียบเลยเหยียบตรงนี้นะมาเลย
ครับ
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
<laughs> เหนื่อย
ไม่ไม่คิดเลยนะยักหน้าก่อนเลยอ่ะมาทำความรู้จักกับน้องก่อนเนาะ
จ้ะ ได้ครับชื่อน้องอะไรครับ
จานีนค่ะ
อ่าน้องจานีนน้องจานีนอายุเท่าไหร่ครับ
จานิน
เจ็ดขวบค่ะ
โหเจ็ดขวบอีกแล
เจ็ดขวบ้เจ็ดขวบถามก่อนเรียนเต้นกับครูอะไรลูก
ว
ครูสองค่ะ
อ้าว
นี่ครูสอง ครูสองอยู่ไหนอะ
ไหนครูสองอยู่ไหน
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเรียนเรียนเรียนโรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนโรงเรียน เรียนอยู่ที่ไหนเรียนอยู่ที่ไหน
อืม ไม่รู้
อ้าว
อ้าว เอาละ
เอาละ
เอาละ ไม่รู้เหรอไม่รู้เลยตัวเรียนที่หนูเรียนอะนะจำไม่ได้ จำไม่ได้ อ่ะคอนคอร์เดียนอ่ะคุณแม่บอกแล้วคอนคอร์เดียน
อ่ะคุณแม่บอก
โรงเรียนเดียวกับพี่ๆเลยครับผม
หนูคิดว่าเรียนที่เรียนเต้นน่ะ
อ๋อเรียนที่เรียนเต้นเราก็ไม่รู้ว่าที่เรียนเต้นเรียนที่ไหน
อ่า ที่จะเต้นที่ไหนด้วย
ผมรู้สึกว่า ผมก็ทำ marketing ดีๆแล้ว
<laughs>
โอเคโอเคถือว่าเก่งมากเลยเก่งมาก
เก่งมาก
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายเรียนเต้นมานานหรือยังลูกจำได้ไหม
ตั้งแต่น่าจะประมาณสี่ห้าขวบค่ะ
สี่ห้าขวบตอนนี้เจ็ดขวบ
ประมาณสองสามปี
เราก็ยังไม่ เจ็ดขวบก็ยังไม่ทำอะไรอยู่ดี
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องพักก่อนนะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องจานีหน่อยครับ
ได้ครับ ครับ
สุดยอดเลย